เย็นนี้นะครับ เรามาชมสวนมะนาวกัน นะครับ ซึ่ง ได้ปลูกไว้ หลายพันนะครับหลายพันในใน เขตบ้านในบริเวณบ้านนี่แหละ ต้นนี้ก็ปลูกเกือบสิบปีแล้วล่ะ เป็นมะนาว แป้น พิจิตรหนึ่งนะครับแป้นพิจิตรหนึ่ง ซึ่ง ต้นนี้ก็ได้มาจากขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งมานะครับ ซึ่งผมได้ทำเองเลยด้วย มากับมือเลยนะครับ มัน ข้อดีมันก็คือออกลูก ตลอดปีเลยนะครับออกลูกตลอดปีเลย ซึ่งผมไม่ พะวงไปเรื่องว่ามันจะออกนอกฤดู ปล่อยให้มันออกทุกฤดูเลย เพราะว่าจุดประสงค์ที่เราปลูกไว้ก็คือเอาไว้ ทานเองไม่เน้นการขายนะครับไม่เน้นการขาย นะครับแล้วก็ เราอยาก กินอยากทานตอนไหนก็มันเด็ดไปได้เลยเพราะมันอยู่ใกล้มือ นะครับไม่ต้องไปตลาดให้ยาก มะนาวแป้นพิจิตรนี่ก็ลูกดกนะครับลูกดกเนี่ยเรามาดูกัน ดูตรงนี้เนาะ เห็นไหม แต่ละพวงนี่โอ้ย ลูกดกมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกพันหนึ่งนะครับ พันธุ์ต่อไปนะครับก็คือ มะนาวพันธุ์ทูลเกล้านะครับทูลเกล้าหรือ คนทั่วไปจะเรียกว่า มะนาวไร้เมล็ดนะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไร้เมล็ดก็คือ ไม่มีเมล็ดข้างในนะครับ อันนี้ก็ปลูกสูสีกันครับกับต้นเมื่อกี้นะครับเกือบสิบปีแล้ว นะครับ เกือบสิบปีแล้ว ก็ให้ผลผลิต ตลอดปีเหมือนกันนะครับ ตลอดปีเหมือนกัน อันนี้ก็ให้น้ำเยอะครับไม่ไม่มีเมล็ดให้น้ำเยอะ นะครับ ต่างกับแป้นพิจิตรอยู่นิดนึงก็คือแป้นพิจิตรหนึ่งก็จะมีเมล็ดแต่น้ำดีเหมือนกันนะครับ มะนาวไร้เมล็ดหรือมะนาวทูลเกล้านี่ก็ ผลจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับดูแลง่ายนะครับ อันนี้ก็ปลูกใส่วงบ่อซีเมนต์เหมือนกัน นะครับ วงบ่อซีเมนต์เหมือนกันดูแลง่ายครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกพันหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นมะนาวพันธุ์ที่สามที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือ มะนาวลูกใหญ่ คือมะนาวยักษ์นะครับมะนาวยักษ์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ยักษ์ ยักษ์ก็ตัวใหญ่มะนาวยักษ์ก็ มีผลที่ใหญ่นะครับมีผลที่ใหญ่มาก นะครับ ทำกับข้าวได้เหมือนกันกับมะนาวทั่วไป ข้อดีเขาก็คือให้น้ำเยอะน้ำมันจะมี รสหอมและก็หวานนิดนึงนะครับ เห็นเพื่อนครูเข้าไป ทำกับข้าวนะครับก็บอกว่าอร่อยมากเลยใส่ลาบเป็ด อร่อยมากนะครับ ต้นนี้ผมก็ ทำการขยายพันธุ์มากับเพื่อนนะครับ มากับเพื่อนก็คือไปขอตอนกิ่งกับเขามานะครับ อันนี้ก็ปลูกเกือบสิบปีแล้วล่ะนะครับ ดูแลง่ายเหมือนกันนะครับ ให้ออกลูกตลอดปีนะครับ ก็ เชิญชวนพวกเรานะครับ ถ้ามีพอมีพื้นที่ก็ปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ ดูแลง่าย ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากถูกใจนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามช่องครูพงษ์ พาชิวด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิป หน้าใหม่ๆ ผมจะ นำเสนอความรู้เกี่ยวกับการเกษตรในเรื่องต่างๆมาให้รับชมครับ ขอบคุณมากครับ